สวัสดีครับวันนี้พามาดู อีกหนึ่งสินค้านะครับจาก Bose Audio Technic เรียกได้ว่าตัวแรงเลยแหละครับ BTL หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นะครับจาก Bose Audio Technic นะครับแอมรุ่นนี้เหมาะกับคนที่อยากได้เสียงเบสเสียงเบสที่เหลือไม้เหลือมือนะครับเสียงเบสที่เปิดแล้วมันมือเสียงเบสที่เปิดแล้วต้องการความมันความสั่นสะเทือนของพื้นความอะไรอีกล่ะ เอาแบบว่าแอมรุ่นนี้ตอบสนองที่สายบ้านะครับสายบ้านะครับดูด้านในนะครับด้านในก็จะประมาณนี้ครับตัวนี้เพิ่งเอาลงจากรถแห่นะครับดูการใช้งานนะครับ เรียกได้ว่าเป็นแอมที่ขึ้นรถแห่แล้วก็ มีความแรงในตัวนะครับ <laughs> แอมที่ขึ้นรถแห่แล้วจบนะครับ ตัวนี้นะฮะ ตัวนี้หม้อแปลงสองลูกนะครับ แล้วก็ด้านในก็จะประมาณนี้ครับ เป็นแอม bridge นะครับ แอม bridge นี่นะฮะ โอเค แล้วผมพาดูดอกครับนี่ดอกยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วโคตรใหญ่เลยครับ เต็มไม้เต็มมือ นะ ใครชอบใหญ่ๆนะครับดูได้โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่ฮะ วัสดุ นี่แข็งมากครับ กดแทบจะไม่ลงนะครับแทบจะไม่กระดิก ดอกลำโพงที่มันแข็งแบบนี้นะครับมันใช้แอมของภาคจ่ายไฟ ในการขยับนะครับ ค่าแอมของภาคจ่ายไฟของของ power amp นะครับไม่ใช่วัตต์นะครับวัตต์เยอะไม่ดังนะครับ ลองแล้วครับลองแล้วไม่ใช่เอาวัตต์มาคุยกันนะครับ เอาค่าแอม ของ power amp มาคุยกันนะครับ ดอกดอกเสียงเบสนะครับ ตัวนี้ไว้หกนิ้วแม่เหล็กสองก้อนนะครับ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งสินค้านะครับ นี่ ตัวนี้เป็นตู้แขวนนะครับ ตู้แขวน ขนาดสิบสองนิ้วนะครับวันนี้เราจะมาฟังตู้แขวนกันนะครับ เอ่อ เนี่ย ก็ เหมือนเดิมครับ เราเน้นหน้าตา เราเน้นความหล่อความเนียนไว้ก่อนงานออกจากนี่ทั้งทีนะครับ Bose Audio Technic ทั้งทีครับ ต้องดูดีไว้ก่อนนะครับ อย่างว่าแหละดู เราก็ต้องเน้นความสวยความเนียนไว้ก่อนนะครับชอบผู้สาวนะครับชอบผู้สาวก็ต้องดูหน้าตาไว้ก่อนเนาะ จะมีเมียทั้งทีต้องหน้าตาดีไว้ก่อน ถ้าหน้าตาดีแล้วนิสัยมันไม่ดีเราก็หาใหม่นะครับ <laughs> อันนี้ก็ ก็เรื่องหน้าตาก็พวกเราซีเรียสนะครับ หน้าตาก็เหมือนพวกงานนี่แหละครับ พวกเราก็ค่อนข้างซีเรียสนิดหน่อยนะครับ ว่างานตู้งานอะไรก็ต้องให้มันสวยๆก่อนแหละครับ จะทำอะไรขอสวยไว้ก่อนละแม่ เนี่ย ถ้าถ้าตู้สวยนี่ไปหน้างานลูกค้านี่ลูกค้าก็ต้องมองว่าเอ้ยพวกนี้โอ้มืออาชีพแน่นอนครับ ตู้สวยก็ใช้ตู้แพงมาออกงานให้เราเนี่ยรับงานราคาเท่านี้โอ้ ไม่ไม่แพงหรอก ถ้าเราเอาตู้หน้าตาไม่สวยไปรับงานแพงๆเขาก็ว่าแพง หน้าตาไม่สวยไปเขาก็จะว่าเดี๋ยว เราไม่เป็นมืออาชีพผมพวกเราก็เลย เอ่อพวกเรา Bose Audio Technic เนี่ยก็เลยใส่ใจเรื่องการออกแบบนะครับ เพื่อให้ลูกค้าเอาไปใช้งานได้ต่อยอด แล้วก็ได้ราคาที่หน้างาน นะครับ ดูเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเรามาฟังเพลงกันดีกว่า ว่า มันจะเป็นยังไง เปิดผ่านแอมแรงๆนี่แหละครับ เสียงเพลง เพลงอะไรดี
ไป เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้ หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ทานไฟเก่ายังร้อนต่อวัน เรือฟื้น แล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ
อ่า
เธอบอกกับฉัน ไม่ต้องกลัวไม่มีอะไร แต่อยู่กับฉัน แค่เพียงกายแต่ไร้หัวใจ เพราะว่าเธอ และเขา ทานไฟเก่ายังร้อนต่อวัน เฝืนแล้วคนมาทีหลัง ต้องทน ต้องฝืนอย่างฉันคนนี้ เธอต้องบอกวิธีให้ทำใจ เมื่อถ่านไฟเก่าของเธอยังมีไฟ
อันนี้เสียงจากแอมป์ตัวนี้นะครับ
อย่าได้ปล่อยฉันตา
ไม่น่าเชื่อว่าแอมป์ bridge จะทำเสียงได้ดีขนาดนี้ครับ <laughs> โอ้
ในกอง
อันนี้เบสครับ อันนี้กลางแหลมนี่กลางแหลม นี่เบส ก็นี่ครับ ด้านในก็เป็นประมาณนี้ครับ อ่า เสียงหล่อเลยทีเดียวนะครับ นี่บวกกับตู้นะครับ ตู้กลางแหลมจาก Bose Audio Technic นะครับ นี่เลยครับ ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบน้ำเสียงติดต่อมาได้เลยครับ อันนี้ใบละ แปดพันห้าร้อย บาทนะครับ